เจ็ดนะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ บอกว่านักธรณีวิทยาสำรวจภูเขากอไก่ในประเทศไทย อ่ะ และภูเขาขอไข่ในประเทศมาเลเซีย อ่ะ พบว่าภูเขาทั้งสองเนี่ยประกอบกันด้วยชั้นยุคหินแคมเบรียม มีลักมีลำดับชั้นหินดังนี้ อ่ะ ยุคหินแคมเบรียนคืออะไร ยุคหินแคมเบรียนคือเป็นชั้นที่มันมักจะพบ อ่ะ มักจะพบ พวกซากฟอสซิล รู้จักไหม ฟอสซิลก็คือพวกซากสิ่งมีชีวิต อ่ะ พวกซากฟอสซิลในชั้นหินตะกอน จำได้ไหม มันมีหินสามชนิดเนาะ มีหินอัคนี มีหิน ตะกอน หินตะกอนมีอีกชื่อหนึ่งว่าหิน ชั้น และหิน แปร หินอัคนีเกิดจาก เกิดจากอะไร เกิดจากการที่แมกมาหรือว่าลาวาเนี่ยมีการเย็นตัวกัน อ่ะ ทำให้หินตะกอนเนี่ย เอ่อ แบ่งออกเป็นสองชนิด เอ้ย ขอโทษ ทำให้หินอัคนีเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดย่อย คือหินอัคนีพุและหินอัคนีแทรกซ้อน ชนิดที่สองคือหินตะกอน ตามชื่อเลยก็คือเกิดจากการทับถมของตะกอน อยู่ที่ว่า ตะกอนที่มาทับถมอ่ะ มันคือตะกอนของอะไร อย่างเช่น โดยทั่วไปเนี่ยหินตะกอนมันจะมีชื่อแบบไทย ไทย feel แบบไทยโบราณอะไรเงี้ย ศิลาแลง อ่ะ หินทราย หินดินดาน สองอันนี้ก็เป็นหินตะกอน ดังนั้นหินทรายจึงหมายถึงการที่ตะกอนของทรายทับถมกัน หินดินดานก็คือเป็นพวกตะกอนดินต่างๆ สำหรับหินแปรเกิดจากการที่ไอ้เจ้าหินสองอันเนี้ย มีการได้รับความร้อนและความดัน มีการแปรสภาพ มีการจัดโครงสร้างใหม่ ดังนั้นสามอันเนี้ย หินสามอันเนี้ย เขาสามารถ วนเวียนกันได้ เขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรของหิน อ่ะ ถ้าหินตะกอน เออ ถ้าหินอัคนีเกิดการผุก่อน เกิดเป็นตะกอน ตะกอนนั้นมาทับถมกัน ก็เกิดเป็นหินตะกอน หินตะกอนได้รับความร้อนความดัน แปรสภาพกลายเป็นหินแปร มันก็จะวนกันคล้ายๆวัฏจักรของน้ำ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องข้อนี้ เขาให้ข้อมูลมาโดยบอกว่า A กับ B เนี่ยเป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนีที่เกิดกันคนละช่วงเวลา คำถามคือแล้วซากดึกดำบรรพ์ดัชนีเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่ามันคือซากดึกดำบรรพ์ อ่า ซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้ เออ เขียนภาษาไทยถูกกี่โมงแป๊บนะ ซากดึกดำบรรพ์ ที่ถูกใช้ ในการ ระบุ เดี๋ยวอ่านไม่ออก ช่วงเวลา ทางธรณีวิทยา อ่า นี่คือความหมายนะคะ โดยเนี่ยเรามีซากดึกดำบรรพ์ A กับ B แต่ทีนี้อยากให้เราสังเกตนะ A เนี่ยในภูเขาที่ไทยอ่ะ A ในภูเขาที่ไทย กับ A ในภูเขาที่มาเลเซียเนี่ยต่างอยู่ในชั้น หินดินดานทั้งคู่ นะคะ แต่ถ้าเป็น B เนี่ย B ในไทยเนี่ยอยู่ในชั้นหินดินดาน แต่ B ใน มาเลเซียเนี่ยอยู่ในชั้นหินทรายนะคะอ่ะทีนี้ก็พี่ขอข้ามมาดูเร็วๆ คือเขาถามข้อที่ถูก เหมือนเดิมนะคะ อยากให้เราวงเอาไว้ เขาถามถูกหรือผิดนะคะ เพราะว่าบางทีอย่างเช่นอันนี้ข้อสามสิบเจ็ดละ ก็คือเป็นข้อเกือบจะท้ายบางทีแบบสมองเรามัน ทำงานหนัก เออ เราอาจจะแบบ เขาถามข้อผิดอาจจะไปตอบข้อถูก เขาถามข้อถูกอาจจะไปตอบข้อผิด แล้วก็ช้อยเนี่ย พี่ว่าช้อยมันค่อนข้างช่วยตรงที่ว่าเนี่ยมันมีข้อซ้ำมันมีข้อซ้ำแปลว่าอะไร แปลว่าเราตัดช้อยได้ ดังนั้นเนี่ย สำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแม่นทั้งกอไก่ถึงงองู เราแม่นเป็นบางข้อ เพียงพอที่จะทำให้เราตัดช้อยได้ แล้วเรา move on ไปทำข้ออื่น เพราะว่าสิ่งที่พี่อยากให้เราฝึกเนี่ย นอกจากการทวนเนื้อหาการทำแบบฝึกหัด อยากให้เราจับเวลา เพราะว่าการทำไม่ทันมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ อืมแล้วบางทีแบบ ข้อแรกๆมันอาจจะยาก แล้วเราก็แบบเฮ้ยไปนอยกับข้อแรก หรือว่าแบบไปเสียเวลากับข้อแรก บางทีข้อหลังอาจจะง่ายกว่า แล้วก็ บางครั้งเนี่ยคะแนนมันก็จะใกล้ๆเคียงกันในแต่ละข้อ หมายความว่าแต่ละข้อมันอาจจะมีความ ความสำคัญใกล้เคียงกันนั่นเอง อ่ะ งั้นเรามาดู ข้อกอไก่บอกว่าซากดึกดำบรรพ์ B ซากดึกดำบรรพ์ดัชนี B แก่กว่าซากดึกดำบรรพ์ดัชนี A อ่ะ ที่อยากให้ดูตรงนี้นะ ก็คือหมายความว่ายังไง หมายความว่า หลักการอ่ะก็คืออันไหนที่มันอยู่ข้างใต้ แปลว่ามันตายก่อน ถูกทับถมก่อน ก็คือแก่กว่า อายุมากกว่า แต่เนี้ยเขาบอก B แก่กว่า A เราดูทั้งกอไก่และขอไข่ เราจะเห็นว่า B อยู่ข้างบน A เสมอ A อยู่ข้างล่าง แปลว่า A เกิดก่อน แก่ก่อน ตายก่อน ทับถมก่อน ดังนั้นการที่จะบอก B แก่กว่า อันนี้ไม่ถูก เพราะอะไร เพราะว่า B มันอยู่ข้างบน ถูกไหม B มันอยู่ข้างบน A มันอยู่ข้างล่าง ดังนั้น A น่าจะ แก่กว่า B แสดงว่ากอไก่เนี่ย ผิด เราย้อนกลับไปเขาถามข้อที่ถูก อันไหนมีกอไก่ ลาก่อนเลย เป็นไปไม่ได้ ทีนี้ หมายความว่าทั้งข้อสองและข้อสามอ่ะบอกว่าขอไข่ถูกทั้งคู่ เป็นพี่พี่ไม่อ่าน ตีไปเลยถูก อ่ะ และ คอควายกับงองู ให้หนูเลือกอ่าน หนูเลือกอันที่หนูมั่นใจหรือว่าดูแล้วมันมีข้อมูลแน่ๆ เพื่อที่จะมาตัดสินว่าถูกหรือผิด สำหรับพี่พี่จะเลือกงองู เพราะเขาบอกว่า งองูชั้นหินดินดานที่พบ A ถูกปะ เช็คเลยภูเขากอ A อยู่ในชั้นหินดินดานถูกปะ ถูก ในขอไข่ A อยู่ในชั้นหินดินดานถูกปะ ถูก อ่ะ แปลว่าพี่ต้องมาเช็คตรงนี้ มีอายุเท่ากัน ทีนี้เรามาดูเขาให้ข้อมูลอันนี้มา เห็นปะ เห็นปะ แปลว่า A เนี่ย มันอยู่ใน มันถูกทับอยู่ในหินดินดาน ซึ่งเขาให้อายุของหินดินดานมา ซึ่งหมายความว่า ซากดึกดำบรรพ์ A ในภูเขากอไก่ ซึ่งอยู่ในชั้นหินดินดานเนี่ย มีอายุเท่ากับชั้นหินดินดาน มีมีอายุเท่ากับ A ที่มันถูกทับอยู่ใน หินดินดานขอไข่ ก็ตัวเลขบอกมาแล้วว่าคืออะไร ห้าร้อยสามสิบหกถึงห้าร้อยสี่สิบล้านปีทั้งคู่ ดังนั้นขอไข่เนี่ยถูกแน่ๆ เป็นไง ตัดช้อยปะ ตัด ตอบเลยข้อสาม อ่ะ โอเคไหม บริหารเวลาดีๆนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเหลืออะ ถ้าเรากลับไปอ่านเนี่ย เราจะเห็นว่าขอไข่เนี่ยมันถูก และคอควายที่บอกว่าชั้นหินดินดานที่พบซากปีในภูเขากอไก่ มันแก่กว่าชั้นหินดินดาน เออ มันแก่กว่าชั้นหินทรายที่พบปีที่ภูเขาขอไข่ จริงปะ จริงๆเรา เออ ข้อคอควายเนี่ยมันผิด ให้หนูดูจากอายุ เวลาดูอายุเนี่ย อายุดูจาก การลำดับชั้นหิน อ่ะ นี่ไง ก็ดู ปึ๊บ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  ลำดับชั้นหินขึ้นไป อ่ะ แต่ตรงนี้คือขอไข่งองู มันถูก มันถูกชัดเจน และกอไก่มันผิดชัดเจน สำหรับในข้อสอบ หนูตอบข้อสามได้เลย แล้วหนู move on ไปทำข้ออื่น จะได้ มีโอกาสได้คะแนนเยอะๆนะคะ อ่ะ